สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ พบกับคุณครูหญิงเช่นเคยค่ะ คุณครูกาญจนาคิดประเสริฐ ส่วนวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ ตัวชี้วัดในวันนี้นะคะ คหนึ่งจุดหนึ่ง ปหนึ่งทับสาม เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ เด็กๆอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ ครูหญิงคะ หนูเคยเรียนการเรียงลำดับจำนวนกับคุณครูหญิงไปแล้วนะคะ ในคลิปต้นๆนะคะ อันนั้นคือเรื่องของจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ แต่ตอนนี้เราเพิ่มจากหลักหน่วยมีเพิ่มเป็นหลักสิบด้วยนะคะ ก็คือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็คือเรียนจากง่ายไปหายาก คลิปนี้ก็จะมีความยากมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สาระความรู้ที่เด็กๆจะได้รับจากคุณครูหญิงในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเรียงลำดับจำนวน อาจเรียงจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมาก โดยให้เด็กๆนะคะ พิจารณาจำนวนที่มากที่สุด และจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน แล้วจึงนำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกันนะคะ พูดง่ายๆเด็กๆต้องดูจากคำสั่งก่อน ว่าคำสั่งเขาให้เรียงจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามาก เสร็จแล้วก็พิจารณาว่าตัวไหนในตัวเลขที่เขาให้มามากที่สุด หรือจำนวนใดน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำตามคำสั่งได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เพิ่มความยากขึ้นเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับก่อนการเข้าเรียนคณิตศาสตร์ทุกครั้งครูหญิงก็อยากให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกการทบทวนความรู้เดิมอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สามารถทบทวนก่อนเรียนก็ได้นะคะ หรือหลังเรียนก็ได้ ทบทวนบ่อยๆ จะได้มีความแม่นยำและรอบคอบมากขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนทบทวนจำนวนนับ เพิ่มเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วนะคะ สอง ต้องฝึกการตอบคำถามการเปรียบเทียบจำนวน เช่น พูดชื่อจำนวนขึ้นมา เช่น สิบเอ็ด กับ สิบห้า สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบห้า สิบเจ็ด กับ สิบเก้า สิบเจ็ด น้อยกว่า สิบเก้า ยี่สิบ กับ สิบเอ็ด ยี่สิบ มากกว่า สิบเอ็ด ถ้าฝึกทบทวนบ่อยๆ จะทำให้เด็กๆมีความแม่นยำในค่าเลขมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อย่าลืมท่องสูตรคูณกับคุณครูหญิงด้วยเนาะ มาทดสอบความรู้กันเลยค่ะ ความรู้ที่เด็กๆจะได้รับกับคุณครูในวันนี้ก็คือเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะ มาดูคำสั่ง อันแรกเลยค่ะ ทดสอบโดยการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย มากไปหาน้อยนะคะ ดูตัวเลขจำนวนที่เขาให้มาค่ะ สิบสี่ สิบแปด สิบเอ็ด สิบเก้า สิบห้า อีกครั้งนะคะ สิบสี่ สิบแปด สิบเอ็ด สิบเก้า สิบห้า จากสาระความรู้ที่เขาให้คำแนะนำเราก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าจำนวนไหนมากที่สุดก่อน นะคะหรือจำนวนไหนน้อยที่สุดแต่คำสั่งอันนี้คือจากมากไปหาน้อยเพราะฉะนั้นให้เด็กๆดูจำนวนที่คุณครูให้มาทั้งหมดห้าจำนวนนี้ว่าจำนวนไหนมากที่สุดหลังจากนั้นค่อยนำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกันนะคะเด็กๆคิดว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนที่มากที่สุดสิบสี่ สิบแปด สิบเอ็ด สิบเก้า สิบห้ารู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือสิบเก้านั่นเองนะคะเสร็จแล้วจำนวนที่เหลืออีกสี่จำนวนให้เด็กๆพิจารณาจำนวนไหนที่เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ ถ้าเด็กๆเอ่อกลัวว่าจะสับสนว่าเลือกสิบเก้าไปแล้วเด็กๆอาจจะใช้ดินสอขีดทับเลขสิบเก้าที่เราเลือกไปแล้วก็ได้จะทำให้เป็นจุดสังเกตว่าตัวนี้เราไม่ต้องเอามาไม่ต้องสังเกตแล้วไปสังเกตตัวที่เหลือเท่านั้นนะคะตัวต่อไปจำนวนต่อไปค่ะทราบแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะใครได้เท่าคุณครูหญิงบ้างก็คือสิบแปดอีกสามจำนวนค่ะ เหลืออีกสามจำนวนค่ะเหลือสิบสี่ สิบเอ็ดแล้วก็สิบห้า สิบสี่ สิบเอ็ด สิบห้าได้แล้วนะ จำนวนต่อไปก็คือสิบห้าค่ะเหลือสองจำนวนสุดท้ายค่ะสิบสี่กับสิบเอ็ดจำนวนไหนมากกว่ากัน นะคะถ้าเลือกแล้ว ใช่แล้วค่ะจำนวนที่สิบสี่นะคะและสุดท้ายตัวที่น้อยที่สุดของเราก็คือสิบเอ็ดนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะงั้นเราไปดูคำสั่งต่อไปเลยค่ะก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นจากสาระความรู้ก็คือต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดให้เจอก่อนนะ เอาละค่ะมาดูโจทย์ตัวเลขกันก่อนค่ะจำนวนที่ให้มาทั้งหมดห้าจำนวนนะคะสิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบสาม สิบสองอีกครั้งนะคะสิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบสามสุดท้ายสิบสองค่ะเด็กๆลองหาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะเท่ากับคุณครูหญิงไหมคะจำนวนที่น้อยที่สุดในวันของข้อนี้ก็คือสิบสองค่ะต่อไปเหลือสิบหก ยี่สิบ สิบเจ็ดและสิบสามตัวไหนน้อยที่สุดคะ เอาละค่ะถูกต้องแล้วค่ะก็คือสิบสามนั่นเองเหลือสามจำนวนสุดท้ายค่ะเราเด็กๆลองหาดูนะ จากสิบสามแล้วอะไรที่ จะเป็นจำนวนต่อไปคะ เท่ากับคุณครูหญิงไหมคะก็คือสิบหกค่ะถ้าใครทำได้แบบนี้แล้วแสดงว่าเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะต่อไปค่ะเหลือแค่สองจำนวนสุดท้ายคือยี่สิบกับสิบเจ็ดตัวไหนน้อยกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะก็คือสิบเจ็ดนั่นเองส่วนจำนวนสุดท้ายนะคะ เป็นลำดับสุดท้ายมานะคะก็คือยี่สิบเป็นจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ข้างหลังนะคะเริ่มจากน้อยที่สุดก็คือสิบสอง สิบสาม สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะการเรียงลำดับต้องดูจากคำสั่งว่าเขาให้เรียงจากไหนไปหาไหนคือข้อแรกคือจากมากไปหาน้อยเสร็จแล้วให้เด็กๆมาพิจารณาโจทย์ว่าเขาให้เลขอะไรมามั่ง นะคะเขาบอกจากมากไปหาน้อยก็ต้องหาจำนวนที่มากที่สุดให้เจอก่อนเสร็จแล้วก็นำจำนวนที่เหลือมาพิจารณาเปรียบเทียบกันนะคะถ้าเด็กๆนับเลขนะคะมีความแม่นยำในการนับเลขเด็กๆก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าเป็นจำนวนใดต่อไปนะคะต่อไปคำสั่งที่สองค่ะจงเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดให้เจอก่อนไม่ยากใช่ไหมคะงั้นเรามาทดสอบความรู้ด้วยตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ดูจากคำสั่งก่อนนะคะคำสั่งแรกจงเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยเพราะฉะนั้นต้องหาจำนวนที่มากที่สุดให้เจอก่อนแล้วนำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกันนะคะโจทย์คำสั่งก็คือ ยี่สิบ สิบหก สิบสาม สิบแปด สิบห้า ยี่สิบ สิบหก สิบสาม สิบแปด สิบห้าให้นักเรียนลองเรียงด้วยตัวเองเลยค่ะจากมากไปหาน้อยอ่ะครูให้เวลาเด็กๆเรียงนะคะ ทั้งหมดมีห้าจำนวนจำนวนที่มากที่สุดคือ จำนวนที่หนึ่งนะคะมากที่สุดคือจำนวนไหนต่อไปจำนวนต่อไปค่ะ เวลาเด็กๆเขียนคำตอบนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้ตรงกับ จำนวนคำสั่งอะค่ะที่เขาให้มาในโจทย์คำถามนั่นเองเช่นอันแรกก็เด็กๆก็เขียนให้ตรงกับยี่สิบจำนวนต่อไปเด็กๆก็เขียนให้ตรงกับสิบหกจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในการทำงานนะคะ เอาละค่ะคิดว่าคงจะ ได้แล้วเนาะจากมากไปหาน้อยขอทบทวนโจทย์อีกครั้งนะคะยี่สิบ สิบหก สิบสาม สิบแปดแล้วก็สิบห้าเฉลยเลยนะคะ เอาละค่ะตัวเฉลยจะเป็นตัวสีชมพูนะคะยี่สิบเป็นจำนวนที่มากที่สุดรองลงมาก็คือสิบแปด สิบหก สิบห้าแล้วก็สิบสามใครสามารถทำได้แล้วถูกต้องหมดทุกห้าจำนวนนี้แสดงว่ามีความเข้าใจละ แต่ถ้ายังมีสลับไปบ้างบางอันก็ยังยังขัดความรอบคอบไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกทำแบบฝึกหัดแบบนี้บ่อยๆและจะทำให้เรามีความแม่นยำมากขึ้นค่ะต่อไปไปเป็นคำสั่งต่อไปนะคะจงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะน้อยก่อนต้องหาจำนวนที่น้อยให้เจอก่อนไปดูโจทย์คำสั่งค่ะ จำนวนแรกนะคะสิบเก้า สิบสอง สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสี่อีกครั้งนะคะสิบเก้า สิบสอง สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ดูคำสั่งอีกครั้งให้ชัดเจนนะจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุดให้เจอก่อนค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วนำจำนวนที่เหลืออีกสี่จำนวนมาเปรียบเทียบกัน นะคะ จะใช้วิธีอย่างที่ครูหญิงบอกก็ได้ว่าจำนวนไหนเราเลือกไปแล้วให้ใช้ดินสอขีดทับในโจทย์จะได้ไม่สับสนว่าจำนวนไหนเราเลือกไปแล้วแล้วก็อย่าลืมเขียนตัวเลขให้ตรงกันในแต่ละข้อมันจะได้ดู มีช่องไฟแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเขียนงานด้วยนะคะ เอาละน่าจะได้แล้วเนาะห้าจำนวนน้อยไปหามาก เฉลยเลยนะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้าไหนมีใครทำถูกทุกจำนวนบ้างคะ นั่นแหละค่ะ เก่งมากถ้าเกิดทำถูกทั้งสองข้อนะแสดงว่ามีความเข้าใจในการเรียงลำดับจำนวนนะคะแม่นยำในค่าเลขแล้วแต่ถ้าผิดก็ไม่ต้องเสียใจค่ะนะคะเราสามารถทบทวนนะคะลบคิดใหม่ตั้งโจทย์เพิ่มเติมได้นะคะทำบ่อยๆแล้วเราจะเก่งขึ้นเองแล้วทำให้การเรียนคณิตศาสตร์เราสนุกไปด้วยเนาะ ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้จากครูหญิงในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะวันนี้เป็นจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะโดยเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากต้องพิจารณาจากจำนวนที่มากที่สุดและจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน แล้วจึงนำส่วนที่เหลือมาเปรียบเทียบกันนะคะ ส่วนคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่ไม่ยากเลยถ้าเด็กๆมีความตั้งใจนะคะแล้วก็อยากให้เด็กๆนะคะฝึกการเปรียบเทียบถามตอบกับคุณพ่อคุณแม่นะคะการเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนอย่างเดียวนะคะเป็นการถามตอบปัญหาก็ได้นะคะแบบนี้ก็จะทำให้การเรียนของเราสนุกมากขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ของปน้องป หนึ่งนะคะคลิปที่สิบสองก็จบด้วยการเรียงลำดับจำนวนแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านใบงานของคุณครูหญิงด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ